เขาไม่ได้ติดคูบอลแล้วเขาติดหนู
ใช่
หายใจเข้าก็ภรรยาหายใจออกภรรยา
เสมอมาครับ
โอ้ย
เรื่องเดียวที่ทะเลาะกันอย่างเดียวเลยตั้งแต่แต่งงานมาคือเขาบอกว่าเราไม่อ้อน ถ้าเราทำสวนอยู่ขุดดินอยู่ เราต้องแบบหันไปแล้วแบบพี่พีทถ้าเราไม่ทำแบบนี้คือมันจะเกิดเรื่อง
เราต้องอ้อน
พี่พีทเปิดประตูมาต้องคุยก่อนว่าพี่พีท
ไม่ก็ชอบให้เขาอ้อนก็ชอบแบบอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยไหนแค่เขาทำนิดนึงเราก็ดีใจอะไรเขาจะไม่ค่อยอ่อนหวานนะทำอะไรอย่างนั้นกับเราอะว่าเสียงสองเสียงสามหรืออ้อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นคนพิเศษสำหรับเขานะอะไรอย่างนี้ คืนนี้เรามีการบ้าน เป็นเด็กนักเรียนไง
เราหายร้อนในก่อนค่อยพูดนะแล้วเงียบปากไปเลยนะ
ทำเอาแฟนๆ
เรา
ได้เฮกันแล้วเมื่อหนุ่มพีท กันตพรพูดกลางไลฟ์กับแก้มบุ๋มปรียาดาว่าคืนนี้เรามีการบ้าน เพราะสงสัยว่ากำลังเร่งปั๊มลูกอยู่หรือเปล่า พอเจอตัวทั้งคู่และถามถึงเรื่องนี้ ก็ทำเอาแก้มบุ๋มเขินหนัก และบอกว่าเป็นการหยอกล้อกันประสาข้าวใหม่ปลามัน แต่ก็มี plan ที่จะมีลูกปลายปีนี้จริง เพราะอยากให้ทันปีงูเล็กนั่นเองทั้งนี้หนุ่มพีทยังรีวิวชีวิตหลังแต่งงานอีกครั้งว่ามีความสุขมาก อยากรีบกลับบ้านทุกวัน ซึ่งแก้มบุ๋มรีบบอกว่าเพราะพี่พีทติดภรรยา ถึงขนาดหยอดคำหวานว่าหายใจเข้าออกก็เป็นภรรยา แถมยังชอบให้อ้อนด้วยเสียงหวานๆ ถ้าไม่ทำก็จะเกิดเรื่องทันที
ละสายตาจากหนูไม่ได้เลยจริงๆ
จริงๆหนูว่าแปลกใจละคือเดินตามหนูไม่หยุดทุกคนเชื่อยังคือมันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วเวลาอยู่ข้างนอกอ่ะแล้วบางทีก็อย่างเงี้ย แล้วมันแบบ
กระทั่งเปิดใจถึงแม่ลีว่าออกอาการคิดถึงลูกสาวมาก แต่พอไปบ้านกลับไม่เจอคุณแม่ เอาเรื่องนี้จะซึ้งหรือจะฮาตามไปฟังกันดีกว่าค่ะ
เมื่อคืนค่ะกลางไลฟ์สดเลย
นั่งทำการบ้าน
โอ้
พูดไปเลยค่ะ
ไม่มันก็เป็นการหยอกล้อกันครับก็แบบยังเข้าใหม่ปลามันเนาะ แต่ว่า
แก้มผมเราเขินอ่ะ
พี่พีทหยุดดิ
จริงๆมันก็เป็นการหยอกล้อกันอะไรสนุกสนุกอะครับก็จริงๆตอนนี้
ถามว่าเกิดขึ้นจริงไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ คือทำงานขนาดนี้สภาพหมดสภาพแต่ละคนจะบ้า
เหมือนไหมคะคุณแก้มบุ๋มหรือว่ามันความรู้สึกมันยังไงครับบอกคุณพีทบอกว่า
คือมันประหลาดอ่ะ คือมันแบบ
หวานหวานนี่หวานหวาน
มัน
หวาน
คือมันไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะกับพี่พีทว่าพี่พีทจะพูดอะไรแบบนี้
เออ
เออ
ไม่คิดเลยพี่พีท
เออ
ว่าพี่พีทจะเป็นคนแบบนี้
ว้าว หลายคนแซวพี่พีทว่าหลังจากพี่พีทแต่งงานรุกหนักเป็นพิเศษ
ก็จริงๆก็ถามว่าหลังแต่งงานมาก็คือมีความสุขทุกวันจริงๆครับหน้ากล้องหลังกล้องก็เป็นเหมือนกันนะคือผมก็ happy จริงๆที่มีความสุขที่กลับไปบ้านแล้วเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกวันครับ
แก้มบุ๋มรีวิวหน่อยได้ไหมว่างานกับก่อนแต่งงานมันต่างกันยังไง
หนูว่าเหมือนเดิม
อืม
เออ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่รู้สึกว่าเราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วก็อยู่แบบได้อยู่ตลอดอ่ะ
อืม
มันต่างแค่นี้แต่ที่เหลือก็คือเขาเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
อืม
อยากมาพูดแบบจาเมื่อกี้อ่ะว้าย
เออคำพูดคำจาความกล้าใดๆ อย่างเงี้ยล่ะ
เขาดับไฟให้อ่ะพี่ มันแปลกเกินแล้วไฟมันดับอ่ะ
ไฟต้องมาหน่อยว้า
เอ๊ะ
เอาแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เรื่องราว
อยู่วันหนึ่งพันเหตุการณ์ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครบ37ครับ
อ่ะคุณแก้มบุ๋มอวยพร
เขามีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ พี่โอเคอยู่แล้ว happy อยู่แล้วอะไรเงี้ยขอให้ทุกอย่างที่พี่ทำประสบความสำเร็จค่ะ หนูอยู่ข้างๆไม่สร้างเป็นไม่เป็นภาระ
ประสบความสำเร็จเรื่องไหนคะการบ้าน
การบ้านช่วยไม่ได้นี่สู้เรื่องงานไปก่อนค่ะพี่
พี่พีทอยากได้อะไรไหมครับปีนี้ค่ะ
อยากได้
ลูก
จะให้อะไรไหมครับ ไม่แต่เราก็ plan เรื่องนี้กันอยู่ครับสักน่าจะเป็นช่วงปลายปี น่าจะเป็นช่วงปลายปี เพราะว่าก็ยัง plan ว่าอยากจะมีปีงูเล็กนะ ก็คือปีหน้าทั้งปีจนไปถึงตรุษจีนปีถัดไปถูกไหมครับ ก็คือปี 69 ก็คิดว่ายังอยู่ในช่วงที่ทันนะปีงูเล็ก
เดี๋ยวนั่นแหละค่ะเขาเหมือนเดิมค่ะ แต่อาจจะแบบปากคอเขาจะดูมีแบบเป็นแบดบอยขึ้นมาหน่อยนึงอะไรแบบนี้
อ่านี่แหละนี่แหละ
อ๋อเขาชอบเขาชอบเขาชอบ
ไม่รู้เขาไปติดใครมา
bad bad นี่
บางทีหนูอาจจะชอบแบบเดิมก็ได้นะ
อยากจะให้เขาสนุก หมายถึงว่าจริง ๆ พออยู่ด้วยกันอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นสีสันของผมจริงๆก็คือกลับไปบ้านก็อยากกลับไปบ้านอ่ะอยากไปเจอว่าวันนี้จะทำอะไรกันดีอะไรเงี้ย แล้วในฝ่ายเราเองผมก็อยากจะทำให้เขาสนุกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้แบบจืดชืดมากในชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบที่เห็นครับใช่
เขาไม่ได้ติดครูบอลแล้วเขาติดหนู
เออเรานี่นะ
อันนี้เรื่องจริงละ
ว่าอะไรที่ทำให้เขาติดเราที่แบบ
ปกติเขาเปิดเข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมั้งคะแต่พอตอนนี้เปิดเข้าไปในบ้านคือเขาต้องรู้จริงๆว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีอาจจะแบบข้าวของกระจายอยู่ตามบ้านบ้างบางทีก็แบบ
เออ
แก๊งใครไม่รู้มาเต็มบ้านไปหมดอะไรเงี้ย
อ่า
ที่เข้าไปแมวน้องเป็ดของเขาข่วนโซฟาของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย บางวันกลับมาคือบางทีเขาเอาน้องหมามา
เออ
ใช่
ก็น้องหมาก็แบบ
ก็เหยียบอึบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็สนุกนะสนุกครับ เพราะว่าผมอยู่คนเดียวมาตลอดด้วย แล้วก็พอมาเป็นชีวิตคู่จริง ๆ มัน happy กว่าที่คิด
ตั้งแต่แต่งงานคือพี่พีทก็คือยังเปย์เราไม่หยุดเลย
ใช่เขาก็เป็นเขาก็ให้เขาคงแบบมีความสุขที่แบบอยากให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ
ก็เห็นอะไรสวยๆเรารู้สึกว่าถ้าเขาใช้แล้วมันจะน่ารักอะไรเงี้ยก็ชอบซื้อให้ ก็จริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่เทศกาลเนาะก็อะไรถูกใจส่วนใหญ่ก็ให้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนนี้คือหายใจเข้าก็ภรรยาหายใจออกก็ภรรยา
เสมอมาครับ
โอ้ย
ถ้ามีน้องอ่ะกลัวไหมแก้มบุ๋มว่าจะแบบว่าเขาอาจจะแบบแผ่วลงไหมอย่างเงี้ย
เออ
เขาแผ่วบ้างก็ได้นะ
เปล่า
จริงๆ หนูเป็นคนแบบ ถ้าบางทีหนูก็จะชอบแบบว่ามีมุมของตัวเองชอบแบบจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีมุมกันเท่าไหร่
เออ
อ่า
เหมือนเป็นนัก entertain ซะเยอะ
อ่า ช่วงนี้ในไลน์เขาก็จะถึงเนื้อถึงตัวเรานิดนึง
ใช่ค่ะ กลัว TikTok ปลิวมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนเห็นว่าหนูแบบ
<laughs>
เอ้ยพี่พีทอย่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ไม่ได้วีนไม่ได้เหวี่ยงไม่
กลัว
อ่า
ได้แบบ
ปิว
อ่า
คือกลัวมันบินอีก
อ่า
ขอร้อง
จริงๆก็ใช่ skinship
เออชอบติด skinship ใช่ไหม
แตะตัวแตะตัว
เขาเรื่องเดียวที่ทะเลาะกันอย่างเดียวเลยตั้งแต่แต่งงานมาคือ เขาบอกว่าเราไม่อ้อน
อ่า
ถ้าเราทำสวนอยู่ขุดดินอยู่ เราต้องแบบหันไปแล้วแบบพี่พีท
เราต้องออน เออ
อ่า
เท่านั้น ถ้าเราไม่ทำแบบนี้คือมันจะเกิดเรื่อง
อ่า
มันจะเป็นเรื่องจริง ๆมันจะแบบ
เออ
ปุ่มเป็นอะไร
นี่คือจุดหนึ่ง สมมติเดินแล้วเราเมินเฉย
อ่า
นี่จะเป็นจุดสอง
อ่า
ถ้าเราหันไปแล้วเหมือนแบบพี่พีทเหมือนเพื่อนชายจะเป็นจุดสามและนั่นคือเรื่องจะเกิด
อ่า อ่า
มันสองรอบแล้วเรื่องนี้คือเราจะ
ต้องหวานหวาน ต้องหวานหวาน
เออ
ต้องแบบเปิดประตูพี่พีทเปิดประตูมาต้องคุยก่อนว่าพี่พีท
เออ
แค่นี้พอ
เออ
คือแค่นี้พอ
เออ
เขามีความสุขแล้ว
แม้จะขุดดินทำสวนใดๆอยู่เธอก็ต้องหันมาพี่พีท
จะเข้าห้องน้ำจะถ่ายหนักถ่ายเบาต้องตะโกนเรียกออกไปก่อนว่าพี่พีทเขาจะ
เออ
happy แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขา happy อันนี้คือเรื่องจริง สาบานเลยต่อหน้าไฟของคุณพี่
เอาพี่พีททำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พี่ได้แก้ตัวไหม
ไม่ก็ชอบให้เขาอ้อนก็ชอบให้เขาอ้อนแต่มันก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแบบร้ายแรงอะไรแต่ว่าหมายถึงว่าแบบอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอะไรแค่เขาทำนิดนึงเราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แค่เราเรียกชื่อเขาเขาก็ดีใจแล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่สดใหม่
อ๋อ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเรื่องเนี้ยไม่ได้ เรื่องเดียว
เรื่องเดียวเลยที่ทะเลาะกัน
เรื่องเดียว
ไม่เพราะเขาอะเป็นคนแมนแมนทีนี้คือนิสัยเขาผู้ชายมากครับ
เออ
เขาจะไม่ค่อยอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เขาทำอะไรอย่างนั้นกับเราอะ
อืม
หมายถึงว่าเสียงสองเสียงสามหรืออ้อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นคนพิเศษสำหรับเขานะอะไรอย่างนี้
เข้าใจยัง
นี่ไง
แล้วสำหรับเราคือมันฟังน้ำเสียงออกไหมว่าตั้งใจทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจแสดงเขาก็ชอบ จริงๆ ขอให้ได้แค่เอ่ย แบบไหน พี่พีท
อันนี้แสดงอันนี้คือแสดง
อันเนี้ยแสดง แล้วออกหน้าด้วยยิ้มหน่อยก็ยิ้มเงี้ย เขาก็มีความสุข
เออ
โอเค
เออ
พออยู่เรื่องหนึ่งเห็นแม่ลีที่ต้องแยกบ้านกัน
ครับ อ๋อแม่ลีพ่อเจน
หนูก็เริ่มชินแล้วหนูว่าที่บ้านเขาก็เริ่มชินแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ก็จะอาการหนักหน่อยก็โทรรายงานเราตลอดอะไรเงี้ยเหมือนเขาเป็นเด็กแล้วโทรรายงานแม่แทนอ่ะเขาเป็นลูกแล้วเราเป็นแม่แทนอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่า อ่า
อืม
โทรหาบ่อยขึ้น
ก็บ่อยทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยทุกคนโทรหาแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเขาก็คงคิดถึงแหละอะไรเงี้ยเราก็คิดถึงเราก็มาบ่อยเพราะว่าบางทีเราก็ไปกลับไปกลับอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลาในการทำใจช่วงหนึ่งใช่ไหมกับการที่แบบว่าเราต้องห่างแม่ห่างคุณพ่อไปอยู่กับครอบครัวเรา
ก็ทำใจตั้งแต่จะแต่งงานก็เริ่มรู้ทำใจมาเรื่อยๆพอถึงเวลาก็แค่ปรับตัวอะไรเงี้ย
อืม
อืมเขาก็เหมือนแบบน้ำตาคลอตลอดเลยที่แยกกันไป
เขาไม่ไหวคุณลีไม่ไหว คุณลีสู้ไม่ไหว
เออ
เรื่องนี้คุณลีบอกว่า อ่อนโยน
เออ
บอบบาง
ออกมาเออ
เหมือนแบบช่วงนี้เขาก็ยังแต่เขาไม่ได้อยู่บ้านนะ
เอา
คือเขาคิดถึงเรา
เออ
แต่เรากลับบ้านเราไม่เคยเจอเขานะเขาไม่เคยอยู่บ้านนะ
เอา เออ
จะเจอแต่พ่อกับหลานอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเขาคิดถึง
เออ เออ
เหมือนเขาแค่ สบายใจแล้วว่าลูกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ
อื
เนี่ยกลับไปก็ไม่เจอ
ม อืม
หลายวันแล้วก็ไม่เจอ
แล้วลูกเขยแล้วต้องบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ทั้ง
คือเราก็ไปไปมาๆ
อืม
เพราะว่าผมอะอยากให้เขาใช้เวลากับครอบครัวเหมือนเดิมได้ด้วยไม่ใช่ว่าพอแต่งงานแล้วก็คือย้ายออกมาเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ตั้งแต่แต่งกันมามีแยกกลับไปนอนบ้านบ้างอย่าง
มีค่ะแยกบ่อยชาวเน็ตชอบบอกว่าคุณนายทำไมแยกกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แยกบ่อยมาก
พี่พีคิดถึงไหมเวลาแยก
ก็จริงๆแยกไม่นานครับหมายถึงว่าเวลาเขากลับคือเขาก็กลับไปให้หายคิดถึงไปเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะย้ายกลับมาก็คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
จริงๆอย่างที่บอกครับว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขผมแบ่งเวลาระหว่างครอบครัว ของคุณพ่อคุณแม่เขาเนาะกับฝั่งของผมผมว่าก็ทำได้ค่อนข้างดีทุกวันเนี้ยครับก็ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตคู่ครับ